จังหวัดน่านร่วมกับวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวง ขอเชิญร่วมงาน ประเพณีหกเป็งนมัสการพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง ภายใต้โครงการเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขัน และยกระดับการท่องเที่ยวน่าน สู่การท่องเที่ยวคุณภาพสูง ประจำปี 2569 ในวันพุธที่ 25 กุมภาพันธ์ 2569 ถึงวันอังคารที่ 3 มีนาคม 2569 รับชมพิธีเปิดสุดยิ่งใหญ่ อลังการ การแสดงแสง สี เสียง ย้อนตำนานเวียงภูเพียง ภายในงานท่านจะได้พบกับพิธีบวงสรวง ถวายสักการะองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง และบวงสรวงเทวดา อารักษ์บ้านอารักษ์เมือง ร่วมด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์ตั๋น โดยคณะสงฆ์ทั่วทั้งจังหวัดน่าน พร้อมชมขบวนแห่ เครื่องราชสักการะประกอบด้วย น้ำสรงผ้าทิพย์และผ้าไตรพระราชทาน การประกวดขบวนแห่ครัวตานทั้ง 15 อำเภอ ชิงถ้วยพระราชทาน รวมไปถึงกิจกรรมสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่น จำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรม และการแสดงศิลปะล้านนาร่วมสมัยทั้ง 15 อำเภอ พร้อมด้วยกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้ง 7 วัน มาร่วมทำบุญใหญ่ และเป็นส่วนหนึ่งของตำนานแห่งศรัทธา ไหว้สาพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง ที่จังหวัดน่าน สืบสานและส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีงามโดย